สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือเดี๋ยวบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ราศีสิงห์ในอดีตผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าเออคุณโดนลวงหลอกหรือโดนหักหลังหรือโดนทำไม่ดีจากพฤติกรรมไม่ดีจากคนคนนี้นะครับทำให้คุณค่อนข้างตัดสินใจชั่งน้ำหนักแล้วตัดสินใจไปตัดสินใจมานะลังเลไปลังเลมาแล้วก็ตัดสินใจเลิกออกมานะเพราะคุณรู้สึกว่ามันทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาที่ก็ไม่ได้เห็นค่าหรือโกหกหรือทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ยพอคุณตัดออกมาแล้วเนี่ยคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ๆซึ่งคุณมองว่าเออการออกมาเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็มีความสุขดีบางท่านบางคนก็ไปเริ่มต้นกับคนคบคนคบหาดูใจคนใหม่ๆบางท่านบางคนก็ไปสนใจเรื่องการงานการเงินเอานะครับไม่ได้ไปสนใจเขาแต่เพียงแต่ว่าพอคุณไม่ได้สนใจเขาเนี่ยเขาเองก็พยายามกลับมาวอลแหวนหรือมาข้องเกี่ยวคุณเกิดขึ้นคือดวงมันยังไม่หลุดอะก็ต้องมีการกลับมาข้องเกี่ยวกันทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ และช่วงปัจจุบันแหละเนาะสิบห้ากรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงปัจจุบันนี้คุณเองก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยอ่ะคุณรู้สึกไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเท่าไหร่เพราะคุณรู้สึกว่าการที่เขาพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มันทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะเขาพยายามทำนู่นทำนี่ซึ่งคุณมองว่าตอนนี้คุณมีความสุข happy แล้วนะบางท่านบางคนมีมีความสุข happy กับอีกคนหนึ่งแล้วบางท่านบางคนมีความสุข happy เรื่องการงานเงินและการเงินแล้วฉะนั้นคุณเลยมองว่าเออให้เขาไปเจอคนใหม่แหละไม่ต้องมาเอาคุณเป็นตัวเลือกหรอกไม่ต้องกลับมาสนใจหรอกนะครับแต่เพียงแต่ว่า ช่วงนี้เป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งคุณจะมีความสับสนลังเลเกิดขึ้นในหัวแต่คิดรู้สึก มันมีความรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมช่วงนี้อยู่ดีมันมีความลังเลหรือสับสนเกิดขึ้นในหัววะมันจะมีมันมี เออสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเลยนะแต่ช่วงนี้มันมีนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะก็ คือไม่ได้เกลียดไม่ได้ไม่ได้รังเกียจหรือไม่ได้โกรธเขานะก็เข้าใจแหละว่าเออคุณกับเขาก็เคยเป็นคนรักกันมาก่อนเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนก็ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธแต่เพียงแต่ว่าจะให้กลับไปสนใจเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อก่อนมันเป็นเป็นมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าสถานะไม่เหมือนเดิมเรามีการแยกออกมาแล้วเนี่ยให้เป็นให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมไป take care ดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะเพราะคุณเองตัดสินใจไปเจอเออทางเดินใหม่แล้วหรือบางท่านบางคนตัดสินใจคบกับคนใหม่ไปแล้วฉะนั้นให้กลับเป็นเหมือนเดิมมันเป็นมันเป็นไปได้โดยยาก แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแหละยังมีภาพจำคนแสนดี เอ่อคนที่คบคนผู้ผู้ซึ่งเป็นคนแสนดีอยู่เลยฉะนั้นเขาค่อนข้างเสียดายแล้วก็ยังอยากให้ให้คุณกลับมาหาเขามาทำเอ่อทำสิ่งดีๆเอาใจใส่ดูแล take care กับเอ่อกับเขาอยู่นะไม่อยากให้คุณไปทำสิ่งดีๆเหล่านี้กับคนอื่นนะคล้ายๆห่วงก้างเลยเนาะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ด้วยคุณนี่คุณนิ่งไปอ่ะเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยด้วยเหมือนกันแล้วคุณเองน่าจะมีการก่อนหน้านี้ได้แสดง น่าจะพูดหรือแสดงออกอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคงไม่สามารถกลับไปได้มันทำให้ค่อนข้างเจ็บปวดอะแต่ก็ยังไม่อยากยอมแพ้แต่ว่าในใจก็รู้สึกมันเจ็บปวดจังเลยเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็เหมือนเดิมนะเขาเองค่อนข้างกลับมาวุ่นวายบางท่านบางคนก็มาวุ่นวายทักพูดคุยทักทายโดยตรงหรือบางท่านบางคนเนี่ยเจอเขามากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์พยายามแสดงตัวตนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งคุณก็ไม่โอเคแหละเพราะคุณรู้สึกว่ามันเลิกกันไปแล้วมันห่างกันไปแล้วจะมาทำแบบนี้ทำไมนะซึ่งเขาเองอ่ะแต่เขาในมุมมองเขาเขามองว่าเขาพยายามเรียกร้องพยายามดึงคุณกลับไปอยู่แต่คุณเองก็รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้จะมาทำแบบนี้จะมางี่เง่าจะมาเซ้าซี้แบบนี้ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะพยายามพูดดีกับเขามากขึ้นเพราะไม่อยากเพราะคุณมองว่าถ้าเกิดคุณยิ่งดันทุลังยิ่งถอยห่างเขามาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำอะไรมากกว่าเดิมเดี๋ยวจะก่อปัญหามากกว่าเดิมคุณเองจะเป็นการ พูดคุยดีเขามากขึ้นหรือเขามากดไลค์กดแชร์คุณก็ไปกดไลค์กดแชร์เขาเอ่อโพสต์พิงถึงเขามากไปกดไลค์เขากลับอะไรเงี้ยต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าเนาะ แล้วก็ยี่สิบเอ่อยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยช่วงนี้เขาเองจะมีความสุขมากขึ้นเพราะคุณเองไปทำดีกับเขาแต่เพียงแต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะเหมือนเขามาพูดคุยคุณก็พูดคุยดีกลับพอเขามากดไลค์คุณก็ไปกดไลค์กลับแล้วพอสักพักหนึ่งคุณก็เงียบไปเขาเองจากดีใจสักหนึ่งคุณเขาก็มองว่าทำไมคุณทำนี้วะอ่ะไม่เป็นไร ถึงคุณทำอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องดีขึ้นนะเขามองว่าคุณเออยังยังคุณเริ่มใจอ่อนแล้วแหละเดี๋ยวคุณก็ต้องดีขึ้นกับเขาแน่นอนเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคุณมองเขาในสถานะมองเขาแล้วยกเขาไว้แค่สถานะเพื่อนหรือคนเก่าแค่นั้นเองนะครับเขายังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่นะเขาเองก็ยังคาดหวังมองว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำดีแล้วต้องดีอีกต้องต้องมีโอกาสดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยแต่จริงๆเขาไม่รู้ใจคุณนะครับเป็นลักษณะนั้นแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยเขาเองก็จะเล่นเออช่วงนี้พอเขาเหมือนทุกอย่าง happy ขึ้นนะเขาก็เองก็ไปสนใจเรื่องอื่นช่วงนี้เขาจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาให้เขาตัดสินใจเหมือนกันพอคุณเห็นเขานิ่งไปคุณเอ๊ะเขาจะมาไม้ไหนอีกหรือเปล่าแต่จริงๆตอนช่วงนี้เขาอาจจะไปสนช่วงปลายๆเขาจะไปสนใจเรื่องอื่นเกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ